วัวไม่เคยกิน
วัวเหมือนกันวัวไม่เคยกินสุกกินแต่ดิบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องลินลินน้องครีม Family นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตอาการของพัง ปีใหม่กันนะคะ คือน้องจะคลอดลูกนะคะ ปวดตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วนะคะ ปวดท้องคลอด แต่น้องยังไม่คลอดนะคะ ก็สิบ สิบเอ็ด สองสิบสาม วันนี้ก็สามวันนี้แล้วนะคะ
ครับ
จะแบ่งเป็นช่วงๆนะคะ
อะไรเส้น ใส่ไปแล้ว
ข้าวแล้วเลย
เส้นหมี่เลย
เหมือนเหมือนเต้าเขาจะใหญ่เนาะ ไม่ไม่ใช่มีน้ำนมหรอบ่นะเต้าใหญ่ขึ้นนั่นน่ะ อืม
แม่สิเด็ก
ผมกินข้าวเมื่อสองเวลา
น้ำค่ำน้องเดินตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะคะสิบเอ็ดช่วงประมาณตีสองเนี่ยค่ะ นี่ก็เข้าวันที่สามแล้วนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าน้องจะคลอด วันนี้กันหรือเปล่าแต่ แม่ควานอยากให้น้องคลอดวันนี้นะคะไม่อยากให้น้องเจ็บปวดนานนะคะ
นอนนอนอยู่แต่ก็นอนน้อย
ไอจูแบบเดียว
เสียบูไงวันวีรโชติ
กับไปอีอีพุงเตือนเตือนเนาะให้กับเลยจูนะ
ไอ้ปลายงูไว้รอบบารอบแล้ว
เออเพอเพอมิดยูนมิดยูนก็นะ
เรากันหลวงพ่อ
ไอเริ่มกัดลาวได้ได้กินเนาะไอเริ่มกัดต่อแล้ว
กินไปเยอะแม่กินเยอะ
แกมันแกบำรุงน้ำนม
ฮะ
เสียงอะไร
เขาลง
ไม่มีนะ
เนาะ
ไม่มีนะตรงนี้ไม่มีใครเปิดไฟเลยนะ
<laughs> ได้ยินแต่เสียงตืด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 นั่นน่ะ
เสียงเครื่องน้ำเครื่องปั่นน้ำ เครื่องปั่นน้ำ
ลูกลูกคนข้างบ้าน
อันนี้พ่อควานก็เอามะพร้าวอ่อนนะคะน่าจะเป็น
มันเดินน้ำนะน้ำอยู่นั่นเดินน่ะ
เครือมะพร้าวอ่อนมาให้
สูงกว่าพ่ออีกนะ สูงมากเลย
ปีใหม่กินนะคะ
วันนั้นก็บอกว่าแม่เขาไปที่ไหนไปอานายอุตส่าห์ว่าก้มแล้วยังชนหัวอานาย
ลุ้นๆกันนะคะลุ้นๆกันให้น้องคลอดเร็วๆนะคะ น้องใหม่จ้าคลอดเร็วๆนะคะแม่แม่เอาใจช่วยนะคะ เจ็บมาสามวันแล้วนะคะเนี่ย รอลุ้นอยู่ว่าจะตกลูกวันนี้ไหมเอ่ย มาช่วยกันเป็นกำลังใจอีกทีอีกครั้งนะคะ เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็น น้ำนะคะทั้งน้ำฉี่น้ำมูกน้ำเมือกที่เขาเบ่ง เวลาเขาปวดท้องทีเขาจะเบ่งออกมานะคะมันก็จะมีน้ำออกมาตามช่องคลอดนะคะ แต่น้องก็ยังไม่คลอดสักทีเรามาลุ้นกันอยู่นะคะเนี่ย น้ำก็จะเปียกตาม ก้นเขาตามหว่างขานะคะเป็นน้ำเวลาเขาเบ่งออกมามันจะเป็นน้ำพวกเอ่อน้ำ น้ำค่ำประมาณนี้ค่ะ ปีใหม่จ้าคลอดเร็วๆหน่อยค่ะ จะได้ไม่เจ็บนานนะลูกนะ น้องยังมีอารมณ์กินอยู่นะคะกินเพื่อเอาแรงเวลาคลอดเวลาเบ่งคลอดนะคะ กินจะได้มีแรงเวลาเบ่งคลอดน้องออกมานะคะ
บอกว่าถือเก้ ถ้าเขาไปอยู่วัดปากไร
มาดูดูเต้านมนะคะ น้องจะคลอดแล้วน้องเริ่มจะมีเต้าแล้วนะคะ เพื่อจะได้มีน้ำนมไว้ให้ลูกเท้านะคะเวลาคลอดออกมา สตือเขาก็จะยานลงมานะคะ ดูน้ำตรงช่องคลอดเขาก็จะหยดลงมาเรื่อยๆนะคะหยด น้องก็จะมีอาการปวดท้องเนี่ย คลำนู่นคลำนี่นึกว่าเนาะนึกว่าลูกออกมาแล้วนะคะ เตะซ้ายเตะขวาแล้วค่ะ สังเกตน้ำนะคะ สังเกตพวกมูกนะคะ จะออกมาจากเนี่ยน้องจะเริ่มเบ่งแล้วนะคะ พอเบ่งทีน้ำก็จะออกจากช่องคลอดนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ แม่ควานก็ลุ้นมากเลยนะคะเนี่ย อยากให้น้องออกมาเร็วๆค่ะ ปีใหม่จะได้ไม่ทรมานนะคะ เบ่งทีนี่แม่ควานลุ้นใจแทบขาดนะคะเนี่ย ค่ะสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตอาการของน้องปีใหม่กันแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าต่อไปก็ติดติดตามชมกันด้วยนะคะเราจะมา อัปเดตอาการของน้องปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับสุดท้ายก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลินลินน้องครีม family ด้วยนะคะ